โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Blox fruit แต่เป็น Blox fruit but bad นั่นเองค่ะทุกคน และใครที่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร เราตั้งชื่อไว้ตรงนี้เลยปั๊บ และนี่ก็คือชื่อเกมนั่นเองนะคะ เป็นชื่อ Blox fruit but bad นะคะเหมือนเป็นแบบว่าก๊อปปี้มาจาก Blox fruit เลยนะ แต่ว่าเป็น Blox fruit ที่ไม่เหมือนใคร อ่ะ นี่บอกเลยว่าแบบนี้คนเล่นเยอะเหมือนกันนะ ก็แล้วอันนี้เราเข้าเซิร์ฟวีมานะคะ อันดับแรกเราก็ต้องหาผลก่อนเลย ไหนดูซิว่าเราจะเจอผลอะไร เฮ้ยเฮ้ยผลอะไรอะทุกคนผลอะไรอะ <laughs> ทุกคนอันนี้คือเราเปิดฮาคินะคะ ต่อไปเปิดฮาคิสังเกตฮะฮะนี่เหรอฮาคิสังเกต oh my god ฮาคิสังเกต แล้วฮาคิคือมันปิดติดอย่างนี้เลยเหรอ oh my god เฮ้ยทุกคนเราเจอผลอะไรอะผลน้ำแข็ง เฮ้ย เราลองกินดีไหม กินกดยังไงอะกดอ๋อกดหน้าจอเหรอ อ่ะ กดเอ้ย กินเลย เฮ้ย ผลน้ำแข็งจริงทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวเราจะมารีวิว skill นะฮะ บอกเลยว่าอันนี้น่าจะตื่นนะ เพราะว่ามันมี5 skill นะคะ ไหน skill แรกฮะฮะก็เหมือนอยู่นะ skill X นี่อย่างเท่อะทุกคน ต่อไป skill C โอ้โหเฮ้ย skill นี้อลังการนะเนี่ย skill V เฮ้ย อันนี้เหมือนอยู่ ต่อไป skill F น่าจะเป็น skill เคลื่อนที่ ใช่ไหม อ่ะ นี่ไง skill แบบว่าเคลื่อนที่นะคะ บอกเลยว่า skill นี้เราชอบ skill นี้ที่สุด มันเท่มาก ทุกคนเดี๋ยวต่อไปเฮ้ยเฮ้ย มันมีถังอะไรอะอะไรแวบๆออกมาจากถังอะไหน เฮ้ย มันมีผลเพียบเลยทุกคน มีผลเพียบเลย เราจะได้ผล ฮะ ผลอะไรอะเฮ้ย ผลแอดมิน ยังตึงอะทุกคน ผลแอดมิน เฮ้ย มันตึงเกินไปละไม่ใช่ละ คือเหมือนถังนี้มันเอาไว้สุ่มผลนะทุกคน มันเหมือนสุ่มผลเลยอะต่อทุกคน เราจะมารีวิวนะฮะ skill Z skill Z skill Z ฮะ เฮ้ยทุกคนเจอผลเพียบเลย เฮ้ยผล T-Rex ผลเพนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ อย่างตึงอะทุกคน โอเค อันดับแรกเราจะมารีวิว skill ก่อนนะฮะ skill Z หืมหืมหูอลังการ ผลนี้เหมือนไม่มีใน Blox fruit นะคะทุกคน skill ที่สองนาฬิกา เฮ้ยอลังการมาก skill เนี้ยเราชอบ skill นี้แล้ว เฮ้ยอลังการเกิน เฮ้ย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 คืออะไรอ่ะโหมีรอบทิศโอ้โหแล้ว skill V ล่ะ skill V คือ เฮ้ย เสกบอลแอดมิน เฮ้ย อย่างตึงอะทุกคน skill นี้คือเจ๋งสุดแล้วนะทุกคน คือ skill นี้มันอลังการมากอะแล้วนี่คือทั้งหมดผสมกันอะทุกคน อย่างตึงอะเฮ้ย ตึงเกิน เราชอบผลนี้มา มันแบบว่า มันดูอลังการดี ต่อไปผล Sand นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วเราก็มีผลเพนกับผลทีเล็กมาบอกเลยว่าผลทีเล็กคืออย่างตึงอ่ะทุกคน ไหน เดี๋ยวดูซิว่าผลทรายจะเป็นยังไง นี่ เฮ้ยทุกคนเราเจอผลอะไรอะผลเหมือนผลทรายเลยอะ ผลอะไรอะเอ้าเปิดกินเฉย เฮ้ย ผลโมจิ oh my god ทำไมมันดูไม่เหมือนโมจิเลยอะโมจิมันต้องมีสีขาวกับเอ้ยสีแบบว่าขาวขาวกับม่วงไม่ใช่เหรอ อันนี้มันสีน้ำเหมือนสีทอง เอ้ย มันสีเนื้ออะทุกคน ไหนดูซิว่า skill จะเหมือนขนาดไหน อ่ะเมื่อกี้อ่ะอันนี้คือ skill Z เหรอ skill C ล่ะ เฮ้ย bug ทุกคน bug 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 oh my god อะไรเนี่ย อะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เอาอะไร เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะทำไมเด้งสูงอะทุกคนมัน bug อะไรอะ มัน bug อะไรอะทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย bug แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ย bug ครับ เจ้าของ map ครับมัน bug ครับ โอเคทุกคนไม่เป็นไร เรายังรอดอยู่นะคะ เรายังไม่ตกน้ำตุย โอเค แค่นี้เราก็รอดแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมารีวิวผลโมจิต่อนะฮะ โอเค bug อีกแล้ว เออเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยทำไมมัน bug แบบเนี้ยทุกคน ไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ย ทุกคนแล้วว่าเราคงใช้ผลโมจิไม่ได้ละ ใครที่อยากรู้ว่าผลโมจิมันเป็นยังไงต่อก็สามารถไปแบบว่าไปดูกันได้นะคะ บอกเลยว่า โมจิหรือคือเราเล่นไม่ได้ละอ่ะต่อไปผลเพนนะ ผลเพน ฮะ คืออะไรอ่ะ skill C เอ้ย skill C เหมือนอยู่นะ โอเคก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าก็กากอยู่ดีอ่ะ โอเคต่อนะทุกคน เราจะกินผลทีเล็กโอ้ย ไหนดูซิskill Z โอ้โหอย่างอลังการ เฮ้ยอลังการเกินไปมุยอ่ะฮะ skill X ฮะ ฮะ ขออีกรอบได้ไหม What? Oh my god skill X skill อันนี้คือ skill C นะเราชอบ skill C สุดแล้วเพราะว่า skill C มันอลังการ ต่อไป skill V แปลงร่างแน่เลย เฮ้ย โอ้โห นี่ไม่น่าใช่ทีเล็กละนี่จะได้ นี่น่าจะอยู่ในแบบว่าจุด ไอเนี่ย Jurassic World อะ Jurassic World ทุกคน เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ถือว่าเต็ม 10 ให้ 9.5 skill ที่สองมันคืออะไรยังไม่รู้เลย ต่อนะทุกคน เฮ้ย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 ทำไมตรงนี้เขาตั้งอะไรอะ คืออะไรเขาจะทำแบบว่าเป็นที่สุ่มผลเหรอ หรือว่าเขาจะหาผลให้ได้อะทุกคน เฮ้ย เราว่า EP หน้าต้องมีแล้วแหละว่าหาผลให้ได้ หาผลว่าสักประมาณ 100 ผล หาว่าผลอ่ะสมมติว่าเราต้องหาผลโมจิให้เจอแบบเนี้ย ใครอยากให้เราทำหาผลแบบนี้บ้างก็แบบว่าคอมเมนต์มา ถ้าอยากให้เราหาผลในเกมนี้ หรือว่าหาผลสุ่มผล 100 ผล จนกว่าจะเจอผลจุดๆๆคอมเมนต์มาหนึ่งเลขหมายเลข 1 แต่ถ้าอยากให้เราเล่นเกม Minecraft สองเลข 2 หมายเลข 2 นะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะทุกคน เราจะหาผลนะ ไหนดูซิว่าเราจะเจอผล เอ้ยเอ้ย ข้างหน้าคือผลอะไรอ่ะ เฮ้ย มีหลายผลด้วย เฮ้ย เฮ้ย แมมมอส เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ อันนี้เหมือนน่าจะเป็นผลฟีนิกซ์นะฮะ นั่นไงว่าแหละ กินเลยละกัน ทุกคนเราได้ผล Shadow กับแมมมอสมาเฮ้ย ไม่ใช่แล้วอย่างตึงอ่ะทุกคน ตึงเกินฮัลโหลโอเคแล้วเราจะโชว์ skill แรกนะคะ จะได้ โอ้โห ก็สวยนะ skill ที่สอง skill ที่สองคือ ฮะ skill ที่สามเฮ้ย skill ที่สามคือ skill บินทุกคน เฮ้ย ตึงอยู่นะว่าไปก็สวยไม่ใช่เล่นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผลนะทุกคน ไหน เราจะเปลี่ยนผลเป็นผล แล้วเราจะเปลี่ยนผลเป็นผล Shadow ดีไหมผล Shadow Oh my god Shadow กิน Shadow เลยปึ๊บจะกิน Shadow หรือแมมมอสก่อนเดียวทุกคน Shadow แหละเนาะ Shadow นี่อะฮะ ฮะ ทุกคนทำไมมันสองผลนะเฮ้ย ไม่ใช่ละทำไมมันติดสองผลนะเฮ้ยฮัลโหลแล้วมันเก็บโอ้โหเก็บได้ด้วย เฮ้ย เก็บได้ด้วยเลยฮัลโหล bug ละทุกคน bug ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวผลมอสกันก่อนละทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อย reset ตัว อันนี้ skill ที่สองมั้งคะ skill แรกคือ skill อะไรยังไม่รู้เลย อันนี้ skill ที่สามอุ้ยเฮ้ย ได้อยู่นะ skill V skill V คืออะไร กดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยทุกคน หรือว่ามัน bug เหรอ งั้นเอาอย่างนี้ ใครที่อยากรู้ว่าถ้าแปลงร่างแล้วมันจะเป็นยังไง ไปตามกันเองนะคะทุกคน ไปหากันเองนะ บอกเลยว่าห้อง VIP 35 Robux นะคะทุกคน 35 Robux ก็ถือว่าแพงอยู่นะทุกคน ถ้าใครไม่อยากซื้อแบบ VIP นะคะ ก็สามารถแบบว่าเข้าไปห้องคนอื่นได้นะ ก็คือแบบว่าเข้าไปห้องที่คนน้อยๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะสอนทุกคนว่ามันต้องทำยังไง เดี๋ยวเราจะสอนคลิปหน้านะคะก็ ช่วยกันติดตามเราด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้แบบว่า คือช่วงนี้ไม่รู้เลยว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ เพราะว่าช่วงนี้คือเหงามากทุกคนไม่มีอะไรทำเลย บางทีก็ต้องเล่นเกมกับเพื่อน บางทีก็อะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปกันนะ ก็ทุกคนที่เราลง MM2 ไปคนดูน้อยมากอะคือเราลงไป2-3วันแล้วอะคนดูเพิ่ง101เลยอะก็ช่วยกันไปดูหน่อยนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนกันด้วยนะที่คอย support เรามาตลอดนะคะ ทุกคนจำได้ไหมที่มัน bug อะเราเลยต้องเซตตัวนะคะ reset ตัวแล้วผลมันจะหายไหมอะผลจะหายไหมอ้าวเฮ้ยผลหายไปทั้งผลเลย oh my god โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเรารีวิว skill ไปแล้วนะคะทุกคนเราอยากถามทุกคนหน่อยว่าทุกคนชอบเล่น map อะไรใน Roblox หรือทุกคนชอบเล่นเกมอะไรกัน ส่วนเราชอบเล่น Roblox นะฮะ map 3008 แล้วก็ map Blox fruit นั่นเอง บอกเลยว่าเป็น map ที่เราชอบที่สุดแล้วนะคะอันดับแรกที่เราชอบเลยก็คือ map Blox fruit อันดับที่สองก็3008อันดับที่สาม map ที่เราชอบอันดับที่สามก็คือ MM2 แล้วทุกคนชอบเกมอะไรกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะบอกเลยว่า เราเป็นคนที่เล่นแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วอะใครเป็นเหมือนเราบ้าง ตอนนี้เรายังหาผลพระไม่เจอเลยทุกคน คือตอนนี้เราเจอแทบทุกผลแล้วอะแต่ตอนนี้คือ เรายังไม่เจอผลพระเลย อยากรู้ว่าแบบนี้มันมีผล rocket หรือเปล่า rocket ยังไม่เคยเจอเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มผลกันนะคะ สุ่มผลในถังอะสุ่มสุ่มสุ่มจะได้ผลอะไร ไหนดูซิอ่ะสุ่มอีกรอบทุกคนเราจะสุ่มสองรอบเลยเฮ้ยเฮ้ยผลอะไรเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละผลเสือ ผลแมมมอธเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเจ้าทะเลเกิดทุกคนเจ้าทะเลเกิดแต่เราจะไม่ตีจ้านะคะทำไมตอนเราสุ่มผลใน Blox fruit ทำไมมันกากซะเหลือเกินทุกคนเราอยากรู้ว่าในนี้มันมีเผ่าหรือเปล่าอ่ะเรายังไม่เห็นเผ่าเลยนะว่ามันซื้อเผ่าตรงไหนอ่ะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนโดมเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยอะไรอะไรคิสนี้อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสุ่มครั้งหน้านะคะมาไหน เฮ้ย เรากินผลซาวเลยครับ ผลซาวจะเป็นยังไง ได้แล้ว เฮ้ย ผลอะไรอะผลอะไรอะทุกคน คิซึเนะเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ควายจริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณครับ เฮ้ย เอาผลเสือเปล่า เฮ้ย ทุกคน เขาใจดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย เขาให้ผลคิซึเนะมา ทำไมตอนเราอยู่ใน Blox fruit จริงๆ ไม่เห็นมีคนให้เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณน้องคนนี้เขามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ทำให้มีคลิปดีๆแบบนี้นะครับ โอเคทุกคนเข้าเรื่องต่อ โห skill ผลเสือนี่คือสวยมากอะทุกคน เราชอบ skill นี้สุดๆ และนี่คือการแปลงร่าง ทำไมมันยืนตรงเคารพธงชาติปะเนี่ย ฮัลโหล และนี่ก็จะเป็นผลแสงนั่นเองนะคะทุกคน ฮะ ฮะ เสือถือดาบอย่างตึง <laughs> เสือถือดาบ skill ก็สวยใช้ได้ skill ก็เหมือนอยู่นะทุกคน ผลมัมมอสเหมือนเรารีวิวไปแล้วเราก็จะทิ้งนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราจะเก็บไว้ก่อน โหยเขาเก็บผลไว้เยอะมาก ผลเยอะขนาดนี้ มาดูซิว่าในกระเป๋าเรายังมีผลอะไรอยู่ ผลทรายเหรอ ผลทราย เราจะลองมารีวิวผลทรายนะคะทุกคน ไหนดูซิว่าผลทรายจะเป็นยังไง skill แรก อุ้ย มันเหมือนอยู่เด้อ แต่ทำไมมันกลมบล็อกขนาดนั้นล่ะ skill ที่สองไม่เป็นไร skill ที่สามพายุ อุ้ย skill นี้สวยนะ skill V อะไรอะเหมือนอุกกาบาต ต่อไปผลกิซึเนะทุกคน บอกเลยว่าเป็นผลที่หายากมากนะนี่หาอย่างง่ายโหดูแค่นี้ไม่น่าจะเหมือน มาต้องลองทุกคน skill Z นี่ได้เราแปลงร่างเหรอทุกคนและนี่คือ skill ใหม่ใน Blox fruit เถื่อนทุกคน เป็นไง เสือผสมกิซึเนะผลใหม่ก็คือ เสือเนะเสือเนะทุกคนผลใหม่เสือเนะ <laughs> บอกเลยว่า เจ๋งสุดๆ อ่ะ skill ทุกคน บอกเลยว่าผลนี้เป็นผลที่ rare ที่สุดนะและถ้ามันมีใน Blox fruit จริงๆ ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงเราว่ามันแปลกๆทุกคนคิดเหมือนเราไหม โอเค เราว่าเราอาจจะดวงดีเราลองมาสุ่มกันว่าจะได้ผลอะไร เผื่อเราอาจจะดวงดีนะทุกคน ไหนจะได้ผลได้ผล ได้ผลเพนเหรอ อีกทีอีกทีจะได้ผลอะไร ผลแสงทำไมมันเริ่มเกลือๆขอผลพระสักผลได้ไหม ไหนดูซิจะได้ผลอะไรสามสองหนึ่งเปิด Control ได้อยู่นะทุกคน Control กินเลยละกัน นี่ทุกคน Control ไหนดูซิว่า skill มันจะเป็นยังไง ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ เปิดรูหมอหึอะไรนี่โอเคทุกคนเราว่าเราไม่ควรเล่นผล Control มันดูมึนงงยังไงไม่รู้อ่ะ นี่คือ skill นี้สวยนะว่าไปเด้อ skill C ฮะคือ skill อะไรอ่ะทุกคน คือเรางงกับผลนี้สุดๆ มา เราจะสุ่มผลต่อนะคะทุกคน ไหนดูซิว่าจะได้ผลอะไร ขอผลดีๆ ดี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 เปิดสามสองหนึ่งเฮ้ย ผลดีอยู่นะสปิริต ดีอยู่เด้อ อย่าว่าน้อง ไหนดูดิว่า skill จะเป็นหูโอ้พระอาทิตย์สวยอ่ะ เฮ้ย ไหน ฮะ อันนี้น่าจะ skill บินแน่เลยทุกคน อ้าว เอ้า ฮะ ฮะ หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย bug ละ bug ละไม่ใช่ละ ก็ใครที่อยากไปดูว่า skill สปิริตมันมียังไงต่อก็ไปเล่นกันได้นะคะทุกคนไปเล่นในเกม Blox fruit Bloodbath เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มก่อนจบคลิป ต้องได้ผลดีแล้วแหละมั้งก่อนจะปิดคลิปป้าโอเคทุกคนก็ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไร อยากให้เราสุ่มผลหรืออยากให้เราเล่นแบบอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ แล้วเราก็ฝาก Open Chat เราด้วยนะคะทุกคนบอกเลยว่าเราเปิด Open Chat แล้วนะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ เรามีเรื่องจะบอกทุกคนเหมือนกัน ก็คือตอนนี้เราได้สร้าง Open Chat แล้วนะคะและตอนนี้ Open Chat ของเรามีคนเข้า 4 คนและน่ารวมเราด้วยนะ แต่ถ้าไม่รวมเราก็ 3 <laughs> ก็เดี๋ยวสักประมาณเทศกาลสงกรานต์เราจะมีแจกรางวัลนะ แต่เราจะแจกคนที่เข้า Open Chat เราเท่านั้น ถ้าใครที่ไม่เข้าก็อดนะครับ แล้วเราก็จะสุ่มน่าจะสักประมาณ 2-3 รางวัลนะ ใครที่อยากได้ก็เข้า Open Chat เรานะครับกำหนดไว้ให้ 5,000 คนเข้า แต่ว่าน่าจะยังไม่ถึง 5,000 หรอก <coughs> ก็ใครที่อยากมีลุ้นรางวัล หรือลุ้นของแจกนะคะ ก็มาเข้ากันได้ แต่เราจะไม่บอกนะว่าเราจะแจกอะไรให้ทุกคนทายกันเองนะ แล้วเราก็จะบอกทุกคนว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเด้อ เพราะว่าก็ใกล้จะสอบแล้วอะเนาะ เดี๋ยวเจอกันวันที่ 16 มีนาแถมเราจะไลฟ์สดด้วย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย